ำหรับคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่แฮนดิแคป เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับต่อซีแอตเทิลเนี่ย2ลูกนะครับตามทรรศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ยแนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างปารีสนะครับเพราะว่ามองว่าซีแอตเทิลนะครับทีมดังจากเมเจอร์ลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้าน
Artlist.io.
เพราะสนามแข่งเนี่ยเป็นรังเหย้าของพวกเขาอยู่แล้วแต่เกมนี้นะครับเจอกับศึกหนักเนื่องจากเจอกับเปเชในฐานะแชมป์ยุโรปล่าสุดพวกเขาเพิ่งพลาดท่าพ่ายให้กับโบตาโฟโกไป0-1 ในนัดล่าสุด
Music licensing reimagined.
เกมนี้เนี่ยต้องการชัยชนะสถานเดียวทำให้ซีแอตเทิลที่ระดับบอลต่ำกว่าเจอกับศึกหนักอย่างแน่นอนแฮนดิแคปเปิดออกมานะครับให้ยอดทีมจากฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายต่อ นะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับโดยมองว่าเปเชแข็งแกร่งมากกว่าเกมล่าสุดก็ได้บทเรียนสำคัญมาแล้วด้วยและแมตช์นี้พวกเขาจำเป็นต้องชนะเพื่อโอกาสเข้ารอบต่อไป ทำให้เชื่อว่าลูกทีมของเอลิเก้จะเดินเครื่องไล่บทขยี้แนวรับ
Artlist.io.
ซีแอตเทิลและเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนฉะนั้น อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับ